ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้ฮาวายก็จะมาตอบคำถามนิดนึงนะคะ หลายๆคนถามฮาวายนะ เกี่ยวกับ เรื่อง จริงไหมที่คนชอบข้าราชการอเมริกา ฮาวายคิดว่าจากประสบการณ์ที่ฮาวายเห็นน่ะ ก็จริงนะ เพื่อนๆลองลองคิดดูนะ หลายๆคนทั่วโลกเลยดีกว่า เวลามี scam เนี่ย scam ก็พวกหลอกลวง พวก romance scam ต่างๆ ก็จะส่งรูปทหารอเมริกันใส่ชุดอะไรอย่างนี้ไป นี่คือโกหกหมดเลยนะท่านผู้ชม อย่าไปเชื่อเขานะ เขาก็จะส่งรูปของทหารอเมริกามา เพราะว่าทหารอเมริกาเนี่ย มีเงินเดือนที่สูงมาก สวัสดิการที่ดีมาก ถ้ายิ่งไปรบกลับมาแล้วเนี่ยนะ สวัสดิการของคุณเนี่ยโหมัน ขออะไรก็ได้อะฮาวายพูดเหมือนโกหกนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ หลายๆคนคิดนะว่า เอ่อ ทหารอเมริกา รวย ทุกคน เหมือนทุกที่แหละ มีคน มีคนมีเงินเยอะ มีคนมีเงินน้อย ฮาวายไม่พูดถึงคำว่าจนดีกว่า เพราะว่าฮาวายมาประเทศนี้ฮาวายไม่เจอคนไหนจนเลย คนที่ไม่มีบ้าน คนที่ เอ่อ ไม่มีงาน ไม่จนนะท่านผู้ชม รัฐบาลเขาเลี้ยงนะ เขามีเงินเลี้ยงนะ เขามีเงินกินข้าวนะ เขามีสถานที่แบบรองรับ เพราะว่า เออ ตอนเช้าไปกินข้าวที่นี่ กลางวันกินข้าวที่นี่ เย็นกินข้าวที่นี่ แล้วเขาก็จะมีเงินให้อะนะ คือคนที่เนี่ยมันเยอะมากท่านผู้ชม มันดูแลแบบเขาเรียกว่าให้การศึกษา ให้งานอะไรไม่ทั่วถึงหรอก เพราะว่าพื้นฐานของคนบางคนมันขี้เกียจ หลายๆคนน่ะอาจจะเห็นภาพที่ไม่ดีหลุดไปเยอะ แต่ฮาวายก็บอกได้ว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่แล้วเนี่ยเขาเขามีความคิดนะ แล้วก็ความฉลาด ฮาวายก็ อยู่หลายประเทศเหมือนกันนะ แต่ว่าประเทศหลักของฮาวายแต่ก่อนเนี้ยก็จะเป็นประเทศออสเตรเลีย ฮาวายก็จะไปอาศัยอยู่ประเทศนั้นสักหกเดือนมั่งสามเดือนมั่งสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้วัฒนธรรมนะ แต่พอฮาวายมาอเมริกาแล้วเนี่ย สิ่งที่ฮาวายสัมผัสได้เลยนะ จากคนที่นี่คือคนที่นี่เขามีความฉลาดอ่ะเขามีจีนความฉลาดแบบว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้ใหม่ของฮาวายเลยนะ ความฉลาดมีหลายแบบนะ ฉลาดแบบโกงก็โกงแบบชนิดที่ จับจับตัวยากมากเลย แล้วก็ คนไหนที่ฉลาดแบบนักวิชาการก็ฉลาดมาก แล้วคนไหนรวยก็รวยมากจริงๆนะ คนไหนไม่มีเงินก็ไม่มีเงินจริงๆนะ แต่เขาก็อยู่ของเขาได้ คือมันจะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดมากในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็มี scam เยอะ scam ก็คือพวกหลอกลวง หลอกลวงในแบบต่างๆนะคะ หลอกลวงกับการพนัน หลอกลวงให้รักให้หลงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้หลายๆคนถามฮาวายว่าฮาวายเจอบ้างไหมฮาวายก็เจอบ้างนะ แต่ว่าฮาวายไม่ใส่ใจแล้วก็ คือมันเห็นหน้าแล้วมัน เขาเห็นฮาวายก็พูดกับฮาวายคิดว่าเขาเราเป็นคนนิ่มๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาคุยกันจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ท่านผู้ชม มันไม่ใช่แล้วก็ คือเขาเหนื่อย แล้วเขาก็เลยแบบ เขาเรียกว่าเอาตัวเขาออกไปจากชีวิตเรามากกว่านะ เราก็เอาตัวออกมาจากชีวิตเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับตัวฮาวายแล้วเนี่ย ฮาวายไม่ได้มีผลกระทบมากกับ เพราะเราประสบการณ์ในต่างประเทศเราค่อนข้างที่เยอะด้วยว่า แบบเนี้ย แต่คนที่นี่จะอวดนะท่านผู้ชม คนหลายๆประเทศไม่ยอมอวดว่าตัวเองรวยนะ แต่คนที่นี่มีทั้งอวดรวยแล้วก็รวยจริงๆด้วย แล้วก็คนที่ไม่มีอะไรเลยนะ ก็อวดรวย ก็มีเยอะมีเยอะ พื้นฐานของฮาวายคือฮาวายจะให้คนอื่นทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตเต็มสิบไปก่อนนะ แล้วมันก็จะคอยลบลงเรื่อยๆ แต่ว่าจะลบลงแบบแบบอย่างโหดหรือว่าแบบธรรมดาอาจจะแบบเก้าครึ่ง เก้า แปด อะไรประมาณนี้นะ ถ้าบางคนนี่คือ ครั้งแรกนี่คือถ้าถือว่าเจอได้คุยอาจจะได้ได้เต็มสิบมาก่อน แล้วก็อาจจะเป็นศูนย์แล้วก็ได้ก็มีก็มี ประเภทคุยแล้วแบบไม่เข้าตาไม่เข้าทางไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ข้าราชการมีไหมมาจีบมีค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่านะฮาวายไม่ได้มองแค่เงินเป็นหลัก แต่หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฮาวายเนี่ยมาต่างประเทศเนี่ยฮาวายมาในจุดประสงค์ที่แตกต่างกับคนอื่นใช่ฮาวายมาจุดประสงค์ที่แตกต่างฮาวายมาทำความฝันของฮาวายเป็นจริงค่ะฮาวายชอบเรียนหนังสือนะคะฮาวายชอบพูดภาษาอังกฤษค่ะฮาวายชอบเห็นโลกที่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะฮาวายไม่หยุดนิ่งเลยฮาวายไปตรงนั้นตรงนี้มากมายนะ แล้ววันหนึ่งฮาวายคิดว่าฮาวายชอบอะไรนะ ตามหัวใจตัวเองฮาวายรู้ว่าฮาวายต้องการอะไรในปัจจุบันนี้นะคะทำให้ฮาวายมองความรักและการเป็นอยู่ของทุกๆคนและตัวเองแตกต่างไปกับมุมมองของคนอื่นนะคะ อุ้ยเสียดายจังเลยอะ ธรรมดาแล้วฮาวายเห็นนกแบบนี้นะฮาวายจะต้องจับกล้องมาถ่ายแล้วบางทีไม่ทันอ่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็เป็นความคิดของฮาวายที่สำหรับข้าราชการ หลายๆคนมองว่าข้าราชการน่าคบหรือว่าน่าอยู่ด้วยมันก็จริงมันก็จริงมันก็แล้วแต่คนที่จะคิดนะ แต่สำหรับฮาวายก็เฉยๆนะ มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างเรื่องความรักด้วยแต่บางคนเขาไม่ได้คิดแบบเราไง แล้วเราก็ไม่ได้คิดแบบเขานะคะก็ หลายๆมุมมองหลายมุมมองต่างกันก็ขอเป็นเพื่อนระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า ไอ้พวกหลอกลวงเนี่ยมันมาในคราบของ ชุดทหารชุดทหารอเมริกาแล้วก็จะเข้าไปทาง Facebook ต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยฮาวายเห็นเยอะมากๆเลย ฮาวายคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ที่คนมาขอ add Facebook อะ มาขอ add Facebook แล้วก็เป็นข้าราชการทหารอะไรแบบนั้นนะ ฮาวายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าหลอกลวงนะคะ วันนี้ฮาวายก็มาแค่มาคุยเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองนะ ว่า ฮาวายคิดยังไงกับข้าราชการแล้วก็คิดยังไงกับคนที่อเมริกานะคะวันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วค่ะรักษาสุขภาพตัวเองด้วยสุขภาพจิตสวัสดีค่ะ